Man, this motherfucker know the streets, homie. I know he'll be a good hookup for us.
We don't need no hookup, fool. I know these streets.
ขออภัยความ
You
ความกากในการขับรถด้วย
know these streets?
นะ
Man, all you know is dime bag hustling, credit card stealing, boosting gas tankers, homie.
นี่พูด อะไรเลยดิ
Come on, man.
คนถือนี่ กล้องนี่
Trying to be some fucking commodity trader or something?
โอ้ยเฮียมึงก็ทำอะไรสักอย่างสิว่ากูขับรถไม่ เป็นอ่ะ
Homie, I don't mind dying, you feel me?
โอ้แล้วมึงก็ขับไปส
อี
ิ
แบง
โอ้ยเบรกโอ้โหเบรกไม่ทันว่าแม่งเอ้ย
เหี้ย
เฮียมึงอะไรของมึงมึงก็รีบรีบขับไปเฮ้ยมึงอย่าว่าบอลมาก
O G's then.
ไอ้เชี่ยก็กู
You know what I'm saying?
ขับไม่เป็น จริงๆแล้วมึงเฮียอะไรวะ
This ain't no motherfucking pyramid scheme.
ก็
Wait, hold on.
อือก็เรื่องของมึง
ขออภัยความกาก
Hey, my nigga, this is what it's about. Check it out. I'm talking about
แต่จะแต่จะมีภารกิจบูบูให้นะ
cash
เออก็เราจะไปที่ไหนกันดีวะ เอ้ยที่ไหนก็ได้ว่าแล้วแต่ว่า
Fucking ballers, nigga.
เอ้ยกูรู้ไอ้ควยเอ้ยมึงจะไปทำเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ยพ่อมึงเนี่ย
อย่าบอกมึงจะไปปล้นธนาคารน่ะเหมือนได้ทุกปีแล้วแหละเออรู้แล้วว่าแต่วันนี้กูจะไปไหนดีวะไอ้เหี้ยแล้วมึงขับรถอยู่แล้วมึงจะไปไหนอะมึงก็เรื่องของมึงดิหรือมึงทำอะไรอะไรเหี้ยอะไรก็ได้นะ
Why we in this bucket?
เอ้ยกูรู้แล้วกูมีไอเดีย work ว่ะ แล้วมึงทำเหี้ยอะไรได้วะไอเดีย work ของมึงอะฮะจะทำอะไรได้วะ
See, you got your
กูรู้แล้วว่ากูจะทำอะไรได้
เชี่ยพ่อมึงเลย
ไปปล้นธนาคารไง ถุยไอ้เหี้ยกูไม่ได้ปล้น อ่าขอไอ้นี่ก่อนถ้าชอบก็กดไลค์หรือ sub ก็ได้นะครับก็ไม่ว่ากันนะหรือใครจะไม่ sub ก็ไม่ต้อง sub นะไอ้สัตว์ เฮ้ยหวัดดีน้อง เอ้ยว่าไงเพื่อนวะแล้วมึงจะมาเหี้ยอะไรวะเฮ้ยว่าไงน้องสาวเออเฮ้ยเฮ้ยกูรีบปิดปากกูรีบปิดปากกูรีบปิดปาก
ไอ้เหี้ยเป็นคนหาเรื่องเว้ยเป็นแก๊งสีเขียว
เฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไรกันอะเฮ้ยแล้วมึงคุยเลยวะแล้วมึงแล้วแล้วแล้วเอ้ยแล้วไงต่อล่ะเฮ้ยมึงทำอะไรหลังห้างล่ะมึงจะเด้ากันเหรอ คุยเลยกูแค่เคลียร์แฟนกูเฉยๆไม่ไม่ใช่แฟนขอบอกตรงๆมึง คุยเลยมึงเดินเข้ามาเลยกูกล้าตลอดกูยอมทุกเมื่อ กูมีปืนนะมึงถ้ามึงนะมึงกันนี่นะ นี่กูยกล้อแม่งเลย
โอ้ยเหี้ยพ่อ
เฮ้ยมึงรีบวิ่งตามแม่งเลย
กูกดชิปรอเลยฮะ
มีหมาเหรอพังอ่ะ
We on a bike, man.
เฮ้ยลองรีบไปเร็วๆดิ
Just drive.
เฮ้ยกูรู้แล้วนะไปเร็วๆอยู่แล้วโอ้เชี่ย
ผิดทางว่ะเฮีย
กูว่ากูไปผิดทาง แล้วมึงรีบไปเร็วๆดิ โอ้โห มึงเฮ้ยมึงขับขับรถระวังหน่อยป่าวะ ค่อยไม่ระวังตอนที่ไปชนแม่งแล้วกันนะ เออแล้วกูว่ากูจะทำอะไรต่อล่ะกูไม่มีอะไรให้ทำแล้วอะ
We could have creeped up on this nigga.
เอ้าก็ขับตามมันไงเออมึงเข้าใจป่ะ เออมึงก็แค่นี้แหละไอ้เหี้ยมึงก็อะไรมากมายวะ เออมึงก็เออมึงรีบขับสิ
เฮียมึงขับเร็วไปไหน
เฮ้ยแม่งขับเร็วเกินเหตุว่ะเหยียบแม่งเลยว่ะเออเออตาย เฮ้ยเร็วๆรีบตามแม่งเร็ว เฮ้ยยี่นี่มึงขับรถดีปะเนี่ยลองได้เติมยางมาปะ
เชี่ยเพชรโด
หรือไม่รถมึงก็เสีย กูรู้แล้วว่าว่าทำไมรถของมึงเสียนะเว้ยคือมึงต้องรีบขับแรงๆอ่ะถ้าขับแรงๆอ่ะรถมึงจะไม่ดีฟเลยเว้ย เอ้ยกูรู้อยู่แล้วน่ะรถกูน่ะมันดีจะตายกูรักรถกูอย่ามาว่ารถกูนะ รถกูเนี่ยขายได้อะเป็นราคาล้านล้านถึงแสนนะนะเว้ย อย่าพูดอย่างนี้กับกูนะ
ไอ้เหี้ยพ่อเถอะ
กูต้องรีบตามมันไปนะ
ดูเหตุการณ์ที่มันทำเลย
ไอ้เชี่ยหมาเอือ โอ้แม่งวันนี้กูฆ่าหมาตายไปหลายตัวแล้วว่ะรู้สึก อืมเอ้ยแม่งไปไหนไปไกลเลยวะเนี่ยฮะ
อะไรวะ
โอ้ยสัตว์หมาแม่งก็เห่าอยู่ได้มึงมันจะหยุดสักที เร็วเฮ้ยกูเจอมันแล้วเจอมันแล้วมึงรีบลงไปเลยรีบลงมาเลยรีบลงไปเลยเอาละหมาเพื่อนมาเลยไปกัดแม่งเลย
ไอ้เหี้ยหมาวิ่งเร็วไปไหน
ไปกัดมันเลยมึงไปกัดมันเลยมึงอย่าวิ่งเร็วสิว่ารอกูด้วยกูเหนื่อยแทบตายแล้วโอ้ยแม่งเอ้ยมึงรีบกัดมันเลยมึงกัดแม่งเลยกัดแม่งเลยไอหมาลูกพ่อกัดแม่งเลย
เอ็ดโด จัมเปอร์
ยอสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนอยู่ที่ไหนก็มีสไปเดอร์แมนพ่อมึงอะกูไม่ใช่สไปเดอร์แมน เอาละไปแล้วเอ้ยแม่งเอ้ยโหอะไรวะ มึงหยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้เอ้ยพังเลย หวังว่าคงจะจบคงจะจบภารกิจนี้แล้วก็เลิกนะ
เออ
เอ้ยเร็วๆหมาลูกพ่อรีบตามมันไป ไปเลย
อ่าไอ้เหี้ยแม่งล้ม
ไปเลย ไป รีบตามมันไปไปเรื่อยๆนะ ตามแม่งไปเลยตามไปเรื่อยๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูเกือบลื่นเกือบลื่นปีนแม่งเอ้ยไอ้เชี่ยนี่แม่งปีนออกไปแล้วว่ะ
โอ้ฟัก
โหไม่น่าเลย เร็วเร็ว รีบตามแม่งไป
เฮ้ย
ปีนเลยเอาปีนไม่ได้อีกไม่เอ้ยมาพ่องตาย โหสัตว์กูจะทำอะไรไม่ถูก
อ๋อมันแอบอยู่ตรงนี้
เออรถไฟหยุดแล้วหมาโอ้โหมึงรีบไปเร็วๆดิเออมึงก็ไม่ตามมันไปเนาะไอ้เหี้ยมึงควายปะวะ เอาแหละแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว แค่เปิดประตูไป
ไม่เจอ
ไม่คุย
เราเล่นเป็นหมาได้เหรอ
เร็ว
เนี่ยโอเค ครับ
เอาเลยลูกพ่อ
ตรงนี้แน่นอนเลย
ตามมันไปเลย
อะไร เอ้ยแมว
เอ้ยเชี่ยแม่งไม่มี
โอ้ยจ้าเจ๊ อ๋อแล้ว
เร็วเร็วตามไป ผมก็ขออภัยกับเสียงเมื่อกี้ด้วยนะครับขอโทษทีเฮ้ยแม่งหาไม่เจอว่ะ เอ้ยอาจจะอยู่ตรงนี้นะ กด
รอมันดมกลิ่น
เดี๋ยวไป
กด
เอาของคนอื่นแล้วมา
เอาถูกแล้วไม่ฮะ
ไหวไม่อยู่
เขามันดมกลิ่นเร็วๆดิ
โอ้ยที่อะไรเขาไม่อยู่เขาออกไปข้างนอก
กูรู้แล้วมา
นี่หวังว่าคงจะพอนะ
That don't look like no
เอ้ยจะไปไหนน่ะอ๋อ
เหี้ย มึงไปเห็นหมาเพศเมียได้ ไอ้เหี้ยพ่อมึงไปหาหมาเพศเมียได้ไงไอ้เหี้ย ออกมาชอบไอ้เหี้ยพ่อมึงเลยเย็ดแม่ง โอ้ยอย่าถ่ายคลิปนี้ไว้
หมาแม่งเดียวกัน โอ้กำลังมันเลยอะไรวะ
ไปเถอะไอ้ชอบ ไอ้เหี้ย
หวังว่าคลิปนี้แม่งจะไอ้นี่นะเว้ย
อีกแปดโมงด้วย
เอาลง YouTube เลยว่ะ
มึงลงเลยดีกว่า
เลยพี่ลง
พีเอส โอ
อ๋อแล้วกูเจอมึงแล้ว ไอ้เชี่ยแม่งวิ่งหนีไปแล้วกัดมันเลยกัดมันเลยกัดมันเลยจับจับจับสิจับให้ได้ เหี้ยถ้ากูจับไม่ได้กูซวยแน่กูโดนอ้าอย่า
เออดี
นั่นแหละจับมันนั่นแหละเออ ไม่อย่าทำกู เฮ้ยกูเจอมาแล้วเว้ย มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน มึงจะเก๋า เว้ยมึงจะทำเหี้ยอะไรกูเนี่ย
You nigga! Nigga, shut the fuck up. Just get in.
Yeah, that's you, nigga.
ไม่ ไม่ เอาแล้วมามาเร็วๆถ้าแม่งขยับตัวกัดแม่งเลยนะ เออเอาละเร็ว
แม่งนี่แม่งมี channel ตัวเอง แม่งถ่ายคลิปเอาไว้เลยอ่ะ
ไปเลย
เกมอะไรเนี่ย
ก็ จี ที เอ
ตัวใหม่เหรอ
ไม่เริ่มใหม่หมดเลย
เอาละ
ฮะ
เริ่มใหม่หมดเลย
ภารกิจจบแล้วใช่ปะ
ยัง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 พาไปส่งก่อน
เอาที่เหลือเราก็ต้องพามันไปส่งนะครับ
I've been there when you was in diapers.
Shut up, man. You ain't recognize me.
I knew it was you before you took that flag off. You always been dumb, Lamar.
Really? Well, I guess that means we gonna have to shoot your ass when we pick up our forty stack.
เออ กูจะทำอะไรกับมันดีเอามันไปส่งก่อนดีป่ะ
Shit.
เออแม่งเอาแม่งไปส่งดีกว่า
Be quiet. I gotta make
จี ที เอ ตัวใหม่เหรอ
ครับ จี ไอ วี น่า
ไอวีที่ไหนวี จี ที
เออ
วี
จี ไอ วี เออ
ไอวีเนี่ยไอวีน้ำมันนี่นี่ภาคสี่ที่ภาคห้า
Pay me or pay the funeral director, motherfucker.
What the fuck you done done?
ไอ้ที่มึงจะทำอะไร เอ้ยมึงเงียบปากไปแล้วมึงปิดปากตัวเองไปซะไปแดกข้าวด้วย อะไรจะเออ
Fuck out of here. Nigga, give me that
ขับรถดีๆเลยดิทำไมเป็นอย่างเงี้ยโห
I'll be seeing y'all soon.
เอ้ย
The only reason you been seeing shit cause we went easy on your ass.
โทรศัพท์กูไม่ใช่ แล้ว
Remember that, dog.
ดูโทรศัพท์ดิ
ไป แค่นี้
งานโทรศัพท์
เอาไม่โทรศัพท์กูพังแล้ว
This some bullshit. Take me down the cut.
ภารกิจจบแล้วเพียงเท่านี้ใช่ปะ
ยัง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 
อีกแล้ว
ก็ดูเด็กกูต้องไปถึงก่อนไม่เหรอ
Fuck is wrong with you, nigga?
ค่อยจบอ่ะ
I was getting us paid. What the fuck is wrong with you, nigga? That was a good phone.
A good phone? The cops was all over, nigga.
ภารกิจต้องยาวไหมเหรอ
I could have swallowed my card trying to triangulate that.
เออ ภารกิจต้องยาว
It's too late. Shit's done. Least I
เม
เฮ้ยเลยแล้ว
saved you that dignity of pulling apart your shit.
เลยแล้วเลยแล้วมึงจะไปไหนของมึงเนี่ยห้ามจะ
Nigga, I ain't afraid to get my hands dirty, old precious motherfucker.
ไปจะไปไหน เร็วเร็วเร็ว
This is what I mean, homie. We need to get serious.
กลับไปที่เดิม ซะ
Get paid. This shit ain't working.
So your old white dude gonna fix it. Where my first class?
อ๋อแค่นี้แหละ
All right, motherfucker.
โอ้โหเมารถตายแล้วกูจะไปอ้วกก่อนแล้วแป๊บหนึ่งนะ
The cops gonna be on your ass too.
มาลูกพ่อ
I'm a motherfucking gangster. You know how I do. I can take care of my sizzle.
แล้วเก็บรถด้วยนะโหแม่งแม่งให้เก็บรถเองเดี๋ยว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 
จบภารกิจแล้ว
เอาละครับก็จบภารกิจแล้ว ก็พูดอีกรอบนะ ใครอยาก
ไปเจอกันภารกิจหน้าเลย
ใครอยากกดไลค์ ซับสไครต์ก็กดได้นะครับ สวัสดีครับ อ้าวอ้าว